นะครับไม่รู้ว่าใครว่างบ้างเนาะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่ทุกคนก็ เดินทางออกต่างจังหวัดด้วยซ้ำนะครับ สวัสดีครับแอดโอ๊ตครับจากช่อง Family นะครับผมนะฮะ นะครับก็โอเค <laughs> ก็โอเคขอบคุณมากครับ นะก็โอเคนะครับสวัสดีครับค่ะเกาหลีเกาหลีอ๋ออยู่เกาหลีนะครับคุณไรวันเนาะ เกาหลีเป็นไงบ้างนะวันนี้ก็ทุ่มครึ่งด้วยนะครับจะต้อง <laughs> รีบไลฟ์นะครับ เดี๋ยวทุ่มครึ่งบอลมา <laughs> พอทุ่มครึ่งบอลมาก็จะดูดูบอลนะฮะ นะครับ รอฟังขอบคุณมากครับนะฮะ อ่าขอบคุณมากครับ
เล็ก
อืม
มองโดนขากล้อง
Family ช่อง Operation Family เสียงชัดนะครับ แอดโอ๊ตเสียงชัดไหมครับ นะครับ
น้ำให้หน่อย
นะครับ อีกช่องหนึ่งเปิดไว้ให้มันคุ้นเคยนะครับเพื่อให้มันได้ได้เวลานะครับนะเพื่อได้เวลา นะครับผมนะฮะ จะจัดเออให้มันกล้องมาฝั่งเดียวกันนะครับ
เออ
โอเคให้ฝั่งเดียวกันนะครับ อืมสีสวยสีสวย นะครับ
เอาน้ำ
ส่วนช่องสองช่อง Family ก็ไม่เป็นไรครับได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับนะครับ กี่คนห้าคนสองคนก็ไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีครับคุณน้ำทิพย์นะครับคุณเจริญคุณสุกุมารนะครับคุณสรุตนะครับอันนี้อยู่ที่ ช่อง โอ บี พี เอ่อ โอ บี พี Channel นะครับ เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชิงแชมป์บอล ออนไลน์ก่อน <laughs> ใช่ครับ นะนะฮะก็จะต้องดูบอลนะ ระหว่างรอรอนะครับทุกท่านก็พูดเรื่องบอลไปก่อนเนาะ นะครับ บอลเราเอเชียอาเซียนนะครับ นะครับโดยมาก ประเทศไทยก็จะเป็น นะครับ ขึ้นชื่อว่าสมัยก่อนนะ นะครับ ได้แชมป์ไปแล้ว ห้าสมัยมั้งนะครับ อันนี้ก็ถ้าได้อันนี้ก็หกถ้าจำไม่ผิดนะครับ คอบอลเองก็ต้องรู้นะครับว่า อาเซียนเราคือไทยเนี่ย ได้ ได้เบาลงได้ผ่อนลงนะครับในระยะนี้เหมือนกับว่าตั้งแต่ลีกมันดังลีกดังขึ้น ลีกแข็งแกร่งขึ้นนะครับ นักเตะ ตัวหลักๆก็เก่งขึ้นก็ต้องไปเล่นต่างประเทศนะครับ ทีนี้การรวมตัวกันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆบางครั้งมันก็ทำให้เกิดปัญหาคือ ไม่เคยเตะครบ ไม่เคยมาครบในระยะหลังๆเวลาเตะไปก็คือไทยจะมีวิธี การเก็บตัวซ้อมไม่เหมือนต่างประเทศครับ ในอาเซียนเราเนี่ย หลายชาติคือเอาจริงเอาจังมากที่จะล้มไทยอ่ะนะครับ คือทุกคนอยากล้มไทยอ่ะเป็นแชมป์ก็ยากนะครับแต่ว่า เมื่อเป็นแชมป์แล้วจะรักษาแชมป์นี้ยากกว่านะครับ ไทยก็ขาดหายไปจำได้ช่วงนั้นนะที่ ยังมีชับปุยอยู่นะครับกำลังดังนะช่วงนั้นนะครับ ก็ได้แชมป์ ซูซูกิครับหรือแชมป์อะไรนะมันจะมีหลายแชมป์หน่อยในการมีทัวร์นาเมนต์นะครับ นะครับ ทั้งไทเกอร์ครับทั้ง ซูซูกิครับอันเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเปลี่ยนชื่อมานะครับ หลังๆมา เวียดนามเนี่ย เวียดนามเป็นบอลมีวินัยนะครับ นะครับ ดังนั้นแต่ว่าเขา ขึ้นชื่อว่าเวียดนามกับไทยเนี่ย เรียกว่าต้อง ถ้าพวกเราไปอ่านนะคนที่ชอบอ่านเกรียนเกรียนบอลเนี่ยเกรียนบอลมีทุกชาตินะครับเกรียนบอลนะฮะเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยนะ แต่โอ้โหนะครับ แต่แต่ละชาติก็คือจะมีเกรียนแบบชาตินิยมนั่นแหละครับ ก็จะไม่ค่อยชอบไทยอ่ะนะครับตรงๆคือเวียดนามไม่ค่อยชอบไทยในเรื่องบอลแล้วก็ทุกอย่างนะครับทุกอย่างผมก็ตามดูเลยนะเรื่อง มีคนสอบถามทำไมเวียดนามจึง ไม่ชอบไทยนะครับประมาณนี้นะฮะ ถ้าเรื่องบอลเนี่ยไม่ต้องห่วงครับต้องปล่อยเลยนะ ถ้าเกรียนไทยก็มีเยอะนะครับ เกรียนไทยก็มีเยอะนะครับในการไปปะทะกันนะครับ หลังๆมานี่ก็ปล่อยให้เขาขี้โม้ไปนะครับเพราะไทยเองก็อย่างที่ทราบครับตั้งแต่โค้ชปาร์คฮังซอของเวียดนามมาเนี่ย เขาทำให้เวียดนามเนี่ยที่มีวินัยในการเล่นเนี่ยนะครับ ขอแค่มีแบบแผนในการเล่นที่แน่ชัดจากคนเก่งๆเขาก็โอเคนะ ไม่ใช่เล่นไม่ดีนะครับเวียดนามก็ถือว่าโอเค แต่ว่าเจอความเก๋าไทย เจอความเก๋าไทยนะครับ และเป็นทัวร์นาเมนต์แรกครับที่ประเทศไทยเนี่ย ใช้คำว่า คือไม่เคยเห็นสภาพทีมไทยแบบนี้ที่ นำคนที่เรา พอใจ ว่าเอ้ยใช่แล้วใช่แล้วแบบนี้ คนอยู่ต่าง ไปเตะต่างประเทศเช่นชนาทิพย์ นะครับ โกอุ้ม นะครับ ก็ได้มานะครับซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับ แล้วก็เบอร์สิบสองนะครับคุณธนวัฒน์ ที่มาจากเลสเตอร์นะครับก็ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นการใช้คำว่า full team นะฮะในยุคนี้ต้อง full team แบบนี้ แน่นอนครับอายุเยอะบางประเทศก็บอกว่าทีมคนแก่นะครับเพราะว่าธีรศิลป์ก็ เรียกว่าอายุเยอะในทีมนะฮะ แต่อาจจะได้อานิสงส์มาจาก ทีมลีกไทยแข็งแกร่งด้วยนะครับขอพูดเรื่องนี้ก่อนเนาะ ระหว่างเพื่อนมารอมานะครับ จริงๆตอนลงเตะแรกๆเนี่ยนะมาใหม่ๆเนี่ยทีมไทยไม่ได้อยู่ใน ทีมที่จะได้แชมป์เลยนะครับ โอ้โหทีมว่าโควิดนะ ทีมไทยทีมไทยถูกไม่ได้มองว่าจะได้แชมป์นะครับ เก่งจริงครับไทยมีคนเตะมีความรู้เทคนิคเฉพาะที่ดีอยู่แล้วไม่ไม่เวียนหาเรื่องความสามารถเฉพาะตัวนะครับ แต่เขามองทีมเวิร์ก เพราะว่าเช่นเวียดนามเก็บตัวตั้งนาน นะครับ แล้วก็ชาติอื่นๆเรียกว่าเก็บตัวอย่างอย่างดีเลย อุ่นเครื่องชาติอื่นเขาอุ่นเครื่องได้ดีมากไทยไม่ได้อุ่นอะไรเลยครับอุ่นแกงอย่างเดียวครับ ไทยอุ่นแกงกินอย่างเดียว นะครับ เพราะว่า กว่าจะเรียกมา คนที่อยู่ต่างประเทศก็จะมาคือเตะไปแล้วหนึ่งหนึ่งแมตช์ค่อยตามมาคือให้เรามองสภาพการเป็นทีมเล่นเป็นทีมนะครับ มันแย่มากในมุมมองของต่างชาติไม่ให้ไทยอยู่ใน ไม่ใช่ไม่ไม่ได้บอกว่าม้ามืดนะครับม้ามืดคือวินอ่าอินโด เพราะอินโดเวลาเขาเตรียมทีมเนี่ยเขาเตรียมนาน และเวลา เขา เคาะสนิมเขาอุ่นเครื่องเนี่ย ชนะทีมใหญ่ๆเก่งๆนะ ที่เขานำมานะครับแต่ไทย แต่ไทยเรามีแต่อุ่นแกงครับไม่ได้อุ่นเครื่องใดๆเลยนะครับ เรียกมาก็มาซ้อมไม่นาน ไม่ซ้อมไม่นานนี่แหละครับแต่พอนัดแรกนัดแรกก็เออไม่แพ้ไว้ ดูดีดูดีดูดี พอนัดสองอ่ะปังเลยปังเลยนะครับ นะครับ นัดสาม นัดสามก็ มาเตะกับสิงคโปร์ใช่ไหมฮะ ก็โอ้โหยิ่งเหมือนเหมือนการจิตวิทยานะครับเอาทีม B ลงนะครับชนะอีก ทีนี้ ยังจำภาพใช่ไหมฮะ ตอนไทยเข้าที่หนึ่งแล้วก็ทีม B เนี่ยกลุ่ม B เนี่ยอินโด อินโดมามืดครับได้เข้าเป็นที่หนึ่งในสาย เวียดนามซวยฮะ คือจะหนีไทยนั่นแหละครับ ชนะ ชนะกัมพูชา สี่ศูนย์ แต่หน้าถอดสีเดินออกมาถูกแซวกัน จ้าละวันเลยนะครับนะฮะ อาจารย์คนไปไหนหมดดูไม่ถึงสองร้อยอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะครับ อาจจะเป็นช่วงเดินทางเดินกลับบ้านครับนะครับ เดินทางเดินกลับบ้าน นะครับ อาจจะยังไม่ว่างกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่า ในที่สุดการเตะเวียดนามเวียดนามว่าเก่งที่สุดแล้วในเอเชียตอนนี้อาเซียนนะอาเซียนนะครับเพราะเขาโม้เยอะโม้สารพัด เรียกว่าเป็นราชาแห่งอาเซียนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับในที่สุดไทยก็ จากไม่ค่อยได้เล่นเป็นทีมไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยได้ ซ้อมไม่เคย อุ่นเครื่องใดๆเลย ปรากฏว่าในที่สุดก็เข้าชิงครับ ส่วนอินโดเนี่ยถูก ถูกเต็งอยู่แล้วบาง ส่วนหนึ่งนะครับ และก็มาตามนัดครับเวียดนาม ซวยเลย จริงๆเวียดนามควรได้ที่หนึ่งในสาย B ไทยก็จะได้เตะในรอบรองกับอินโดมันจะได้ แต่มาเลอ่ะ กลายเป็นว่า เวียดนามได้ที่สองก็เลยต้องหน้าเสียถอดสีชนะ สี่ศูนย์ ต้องหน้าเสียนี่แหละครับ เพราะทุกคนก็พอ เห็นไทยเข้ารูปเข้ารอยในรอบอ่า ใน แมตช์แมตช์ที่สองแมตช์ที่สามแล้วก็ถือโอเค เรียกว่าบอกว่าราชาเอเชียกลับมาแล้ว นะครับราชาเอเชียกลับมาแล้วนะครับ ที่สุดก็อย่างที่ทราบครับ เอเชียอาเซียนราชาอาเซียนดิไม่ใช่เอเชีย เรียกว่าเขาบอกว่าไทยตบมาอ่าไทยตบเวียดนามตกรอบ ทำให้ อาเซียนสงบ <laughs> ทำให้อาเซียนสงบ ฝ่ายขี้โม้เนี่ย ก็เลยต้องหลบไปเรียกว่าไทยทำให้อาเซียนสงบนะครับ เพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยต้องยอมรับครับ จะถูก คำพูดคำจาเนี่ยจะถูกเวียดนามข่มไปหมด แต่ไทยมาแบบไม่ได้ถูกเป็นทีมเต็งเลยครับ แต่ก็มาตบเวียดนามลงนะครับ วันนี้นะฮะก็จะเป็นการพบกัน เก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับนะฮะ แล้วสองทีมนี้ก็ไม่มีปัญหา ในการขี้โม้ใส่กันนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนด้วยดีกันตลอดมานะครับ แต่เมื่อ เส้นทางมันมาถึงแล้วก็ทุ่มทุ่มครึ่งวันนี้ก็ นะครับจะได้ ชมกันนะครับค่อยว่ากันต่อนะฮะสองแมตช์เอ้ยสองมันมีสองแมตช์ครับรอบชิงนะครับ อันนี้แมตช์แรกนะครับ ต้องเจอกันสองครั้งนะครับ นะฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับคุณพัฒคุณเรืองฤทธิ์คุณวิวินะครับไทยสวิตคุณมาลินะครับ คุณ พรพิมลนะครับสวัสดีครับคุณสุชีรา นะครับคุณยายในต่างแดนสวัสดีครับนะฮะ นะครับคุณสมบัตินะครับคุณณเดชน์ยาย่าคุณเรืองฤทธิ์นะครับ ครับ คุณออปโป้คุณนุช คุณเตือนคุณปองรัตน์นะครับ นะฮะ คุณทัชตะนะครับคุณยาใจนะครับ คุณอุไรวันนะครับคุณ คำดีนะครับผมนะฮะ คุณจินตนานะครับคุณมะลิ ลักษิการนะฮะสวัสดีครับ คุณ จี เอช ดี นะครับคุณเฮ้ยอย่ามาตอแหล <laughs> อาจารย์ควรไปไหนหมดอ่านะครับอย่างที่ทราบนะครับคุณวรัญญาคุณ สรุตนะคุณจิตนาคุณจินตนานะครับคุณสุภาพรคุณรัตดา คุณเพชรศรีคุณระวิวันนะครับคุณย่าฮันเล่นะครับผมนะฮะคุณอุไรวันนะครับคุณธีรพงศ์คุณบุน้ำ นะครับคุณวิมลนะครับ อันนี้จากช่อง อ่าแอดรุดดี้มาแล้วนะครับ อันนี้จากช่องอพิรชัด บี พี Channel นะครับผมนะฮะ อ่าเมื่อกี้ไปทักทายอีกช่องมาค่ะอ๋อขอบคุณมากครับ นะครับช่องนั้นจะมีเจ็ดท่านนะครับช่องสำรองนะฮะจะมีเจ็ดท่านขอบคุณมากครับที่ อ่าผมก็ทักอยู่นะครับขอบคุณมากครับมีเจ็ดท่านนะครับ อ่านะฮะ โอ้เหลืออีกเพิ่งหกโมงนะครับแหมเห็น <laughs> เห็น ช่องว่าบอลมาตกใจหมดนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ โอ้นะครับสองร้อยท่านแล้วนะขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีภารกิจ ทุกคนต้องหยุดแล้วแหละครับ งานเอกชนงานทางธุรกิจต่างๆก็จะหยุด นะครับ ก็ฝากตลอดนะครับเรื่องโควิดนะครับ โควิดทำให้ทุกคนต้อง ระแวดระวังนะครับ ถ้าใครเดินทางตรงไหนสะดวกก็ หลีกเลี่ยง เช่นการคมนาคมที่มันแออัดนี่ก็ต้องระวังนะครับ ตอนนี้มีสิบแปดจังหวัดแล้วนะครับ โอไมครอนระบาดไปสิบแปดจังหวัดแล้วครับ นี่ยังไม่ถึงกี่วันผ่านมานะ มันจะจริงอย่างที่คนบอกว่าหลังปีใหม่ จะมากกว่านี้ห้าเท่านะครับ นะจะมากกว่านี้ห้าเท่านะครับ ขอบคุณทางนู้นด้วยนะครับ Family นะครับเสียงชัดนะครับเสียงชัดเนาะนะครับ ตามดูคนเกลียดลุงพล ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มีความคืบหน้าหลายเรื่องนะครับ แต่ว่ามันก็มีอะไรที่ประหลาดหลายเรื่อง อย่าลืมนะครับว่าลุงพลเราไม่ผิดนะฮะ ความเชื่อนี้มันมีเหตุรองรับ มันมีอะไรรองรับอยู่นะครับมันมีอะไรอ้างอิงได้ นะครับ ทำไมฝั่งตรงข้ามลุงพล จึงอยากทำให้ลุงพล มีความผิด พวกเราเคยพูดไว้จุดหนึ่งว่าเป็นไปได้ไหมว่า ฝั่งตรงข้ามลุงพลเองก็พากันรู้ว่าไม่ใช่ลุงพล รู้ว่าไม่ใช่ลุงพลครับแล้วเจตนาเขายังไงครับ ทำทุกอย่างให้มันช้าทำทุกอย่างให้มันมีปัญหา อะไรทำให้ลุงพลป้าแตนที่จะมีปัญหา มีอย่างเดียวครับคุณจะต้อง ผลักดันลุงพลไปสู่ชั้นศาลให้ได้ครับ นั่นคือประการแรกในปีสองห้าหกสี่ เขาทำทุกอย่างให้ลุงพล ไปสู่การเป็นจำเลยให้ได้ และฝั่งตรงข้ามลุงพลก็ทำสำเร็จครับ ทำสำเร็จ เป็นวิธีเดียวจะ ทำให้ยืดเวลาออกไปให้นานที่สุด เพราะว่ามันมีระบบของมันอยู่บางครั้งก็อย่าเพิ่งคิดอะไรเลยให้ลุงพลเป็นจำเลยให้ได้ก่อนเถอะ เนี่ย เขาก็ทำสำเร็จในปีสองห้าหกสี่นะครับดังนั้นปีสองห้าหกสี่ลุงพลจะเจอ เจอสภาพการที่ หลากหลายอารมณ์มาก นะครับสองห้าหกสามเนี่ยนะครับ ก็ยังเชื่อได้ว่าลุงพลก็เชื่อได้ว่าสองห้าหกสามเนี่ยลุงพลมีโอกาสที่จะ คือเชื่อมั่นว่าตัวเองไม่ได้ทำไงแต่สองห้าหกสามเนี่ยไม่มีเขา ไม่มีใครคิดไม่มีใครจะช่วยลุงพลอย่างจริงจัง ทุกคนยังงงอยู่หรือคนต่างๆเข้ามายัง ยังมีไม่มาก ยูทูบเบอร์ก็ยังมีไม่มาก นะครับยังมีไม่มาก ช่วงนั้นลุงพลจะถูกมองว่ายังไงก็ไม่รอด ช่วงนั้นลุงพลจะถูกว่ามองว่ายังไงก็ไม่รอด ในปีหกสามเนี่ย นะครับเกิดตอนเดือนพฤษภาคมสองห้าหกสาม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาช่วงนั้นลุงพลจะ อยู่ในช่วงที่สื่อมีคุณธรรม นะครับ ตอนนั้นลุงพลอยู่ในช่วงสื่อมีคุณธรรมนะครับ มันก็ก้อมแก้มได้ก้อมแก้มได้สื่อกำลังเข้าไปคนความสนใจลงไปในกกอก ไปหาข้อมูลสื่อทำหน้าที่เหมือนพนักงานสอบสวนเอง นะเรียกว่านะครับ อาจารย์ได้ดู พี่อนุวัฒน์หรือเปล่าคะ อ๋อไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูนะครับ เห็นแวบๆแต่ไม่ได้เข้าดูนะครับนะครับ นะพี่อนุวัฒน์มีลองลองบอก แก๊กๆมาหน่อยครับว่าพี่อนุวัฒน์ได้ลงจุดไหนสำคัญนะครับ จุดไหนสำคัญนะครับ นั้นปีปีสองห้าหกหกสามเนี่ย ต่อสองห้าหกสี่เนี่ยเป็นเป็นช่วงที่นะครับ ลุงพลยังพอพอลอยตัวก็คือ เรื่องราวยังไม่รุนแรงพอขึ้นหกสี่เนี่ย ทุกคนก็เชื่อว่า จะช่วยลุงพลได้ นะครับ ผู้เตือนพระว่าให้ให้พูดความจริงอ๋อครับ นะกรณีนี้ผมก็บอกแล้วว่าครับการมองเนี่ยมองให้ลึก มองให้ละเอียด เพราะ อันนี้พูดยากครับอ่อนผมเคยพูดไปแล้วเมื่อช่วงนี้นะครับ ผมเข้าใจ พี่อนุวัฒน์ครับและหลายคนครับ เป็นการทดสอบสภาพจิตใจบางอย่างครับ นะครับ ทดสอบสภาพจิตใจบางอย่าง นะครับ เดี๋ยวท้ายๆผมจะพูดนะนะฮะ ผมเชื่อว่าครับแนวทางที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเหตุหลีกเลี่ยงไม่ได้ และ มันมีปัจจัยไทม์ไลน์ของมันอยู่ นะครับ และการจะแสดงเพื่อสลัดออกในการถูกกล่าวหาว่า อยู่ฝั่งลุงพลเนี่ย มันบีบมันบีบทุกฝ่ายครับบีบพระด้วย บีบพระด้วย เอาเป็นว่าใครอยู่ฝั่งลุงพลเนี่ยไม่ใช่คนดีอ่ะพูดง่ายๆครับถูกด่าว่าไม่ใช่คนดีพระก็ถูกด่าว่าไม่ใช่คนดีแล้วก็บีบทุกอย่าง บีบทุกอย่าง เพราะท่านเองก็จะมีจุดที่จะทำให้เขาโจมตี นะครับอันนั้นก็ละไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะค่อยพูดทีหลังเพราะว่ามันละเอียดอ่อนเกินไป คำว่าความจริงไม่ความจริงเนี่ยมันเป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนพอจะเข้าใจและแคะระคายแล้วล่ะว่าเกมเนี้ย คืออะไร ท้ายสุด ทุกคนจะได้เข้าใจว่าทำไมทุกคนอยู่ในบทบาทต่างๆตอนนี้ นะครับ นะฮะ ส่วนเรื่องนี้อย่างที่คุณแอนนี่ว่านะครับก็อย่าเพิ่งไปอันนี้มากครับ พระทั้งประเทศเล่นโซเชียลทั้งนั้นแหละครับ นะครับ แต่เมื่อมัน มันอยู่ปลายเหตุแล้วเราก็ค่อยวิวิจารณญาณไม่ค่อยวิเคราะห์นะครับ นะครับ นะ เพราะว่าบอกแล้วไงว่ามันมันละเอียดละเอียดอ่อนนะครับนะสักวันความจริงจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็พอเข้าใจครับ ใครที่กำลังโมโหโกธานอยู่ในเรื่องนี้ต่อสู้ในเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ย อะไรมาสะกิดนิดหน่อยเนี่ย แน่นอนครับมันจะทำให้เกิดความเกลียดชังกันขึ้นทันที บางคนเห็นพระมาพูดอย่างนี้ปุ๊บเกลียดชังพระเลย นะครับแต่กรณีคนนอนนามา ว่าลุงพลแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องครอบครัวเขาอีก เป็นเรื่องครอบครัวเขาอีกมันมีหลายระดับ มันมีหลายระดับนะครับ นะครับ ผมพยายามคิด มันมีสอง แบบมองแบบหยาบแบบลึกแบบละเอียดครับ ถ้าเราติดอยู่ในยังหยาบเนี่ยเราจะด่าพระทันที ถ้าอยู่ลงลึกหน่อยก็จะด่าเบาหน่อยแต่ถ้าเห็นการอะไรเยอะแยะเราก็จะหยุดพูด หยุดพูด นะครับหยุดพูดว่าเหตุผลประการใด คือคนตรงข้ามลุงพลเนี่ยไม่เคยเห็นใครเป็นคนดีครับ เขาต่อให้พระอาจารย์หยุด หรือพระอาจารย์เห็นประการหนึ่งประการใดว่า อาจจะ คือความคาดหวังของเรากับพระก็ต่างไม่ต่างกันครับคืออยู่ฝั่งลุงพล เตือนสติลุงพลอยู่ตลอด นะครับ เราเตือนไม่ได้ในบางเรื่องลุงพลก็ถูกเตือน พระท่านก็พยายามเตือนแต่ว่าในที่สุด ท่านเตือนไปแล้วก็ไม่มีผลอะไรท่านก็ ถูกด่าถูกอะไรเรื่อยๆนะครับ มุมมองทางลุงพลก็มองว่าเออพระ พระก็เดือดร้อนพระก็เสียหายถูกด่าถูกอะไรในที่สุดก็มันจะมีมุมมองแต่ละมุมอยู่ขัดขัดกันอยู่ ในที่สุดก็ท่านก็ประกาศสาธารณะให้ฝั่งตรงข้ามเขาด้วย นะครับฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามพระอาจารย์ด่าจนเสียหมาครับ พระอาจารย์ก็ไม่โกรธไม่อะไรนะครับ นะครับแต่พระอาจารย์ก็ พยายามออกจากจุดนี้ไป การออกจากจุดนี้ไป พระอาจารย์ไม่เคย ที่จะไม่ถูกลุกนะครับ พระอาจารย์ก็ถูกลุก ถูกลุกจากฝั่งตรงข้ามครับ นะครับ พระอาจารย์ไม่เคยบอกว่าลุงพลไม่ดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย วางวางกรอบมุมมองสังคมคืออยู่ฝั่งเดียวกัน นะครับ แต่พระอาจารย์ประกาศว่าไม่ยุ่งกับลุงพลอีกแล้วทั้งหมดรื้อทั้งหมด ก็จะเหมือน คนนอนนาที่บอกว่า จะไม่เข้าข้างใคร คำว่าจะไม่เข้าข้างใครนี่แหละครับมันเป็นความลึกละเอียดตรงนี้ แต่ถ้าเรามองว่าพระอาจารย์ยังอยู่ฝั่งลุงพลอยู่ เราก็จะด่าพระอาจารย์อ้าว อยู่ฝั่งเดียวกันทำไมมาพูดแบบนี้เห็นไหมครับเพราะเรายังยึดติดตรงนั้นอยู่ แต่ผม รับประกันว่าล้านเปอร์เซ็นต์พระอาจารย์ไม่เคยเกลียด ลุงพลนะ จุดนี้นะ แต่บทบาทมันเปลี่ยนไปบทบาทบางอย่าง บทบาทบางอย่างมันละเอียดอ่อนครับ แกไม่เล่น ก็ไม่มีไม่มีใครให้แกอยู่เฉยๆครับฝั่งตรงข้ามไม่เคยให้แกอยู่เฉยๆครับเป็นพระตั้งรับ ยั่วยุ ยุแยงให้พูดให้นั่นให้นี่ ตรงไปหาที่วัดโทรข่มโคว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ย คือมีคนพยายามจะดึงท่านออกมา แต่เมื่อในที่สุดว่า มันเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องเข้าร่วมเข้าร่วมในความหมายว่าไปเข้าร่วมพูดคุย คนที่พยายาม อ่ามันเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณแอนนี่นะครับก็ขอบคุณมากครับ ที่ได้แสดงออกมาว่าหมดศรัทธาก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องปัจเจกชนนะครับ เป็นเรื่องปัจเจกชนนะครับผมถึงบอกว่าใจเย็นๆแต่เมื่อท่านใจไม่เย็นแล้วก็ถ้าหมดศรัทธาก็หมดไปครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องปัจเจกชนนะครับไม่มีใคร ผิดใครถูกนะครับมันเป็นเรื่องศรัทธาของท่านถ้าท่านหมดศรัทธาก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่า ดับศูนย์ไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าจะมีคนมองเห็นบางอย่าง นะครับ นั่นนั่นแหละครับ ดังนั้นก็ต้องระวัง ท่านยอมไปอยู่จุดนั้น ก็เป็นวิถีทางของท่าน ฝั่งตรงข้ามไม่เคยปล่อยให้ท่านอยู่เงียบๆครับ ฝั่งตรงข้าม ความห่วงใยเต็มร้อยครับ ผมมั่นใจได้ แต่ ทำแบบเดิมไม่ได้ครับ ความห่วงใยเต็มร้อยแต่ทำแบบเดิมไม่ได้ นะครับ มันถูกบีบถูกทำลายจากฝั่งตรงข้ามลุงพลครับ บางเรื่องผมก็พูดไม่ได้ นะครับ ถ้าใครเข้าใจที่อาจารย์กำลังจะพูดอยู่ขอหัวใจแดงๆครับ แต่ถ้าใคร เห็นในบางมุมแล้วหมดศรัทธา ผมไม่เคยว่าท่านนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมกลับมองไปจุดบางจุดที่ยากที่จะเข้าไปถึงนะครับ ผมพยายามอ่านจิตใจ ทางพระท่านด้วย แล้วก็เห็นสถานการณ์และเห็นฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยเขาจะเขาจะกระทืบพระอยู่ครับ พูดตรงๆครับ ฝั่งตรงข้ามเขาจะกระทืบพระอยู่ เขาจะทำลายวัดทำลายวาไปหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่ท่านต้องรู้นะครับ นะครับ เขาไม่ปล่อยครับ เขาไม่ปล่อย เพราะทุกคนก็รู้ว่าพระไม่เคยโกรธใคร แต่ความเป็น ธรรมชาติสังคมเนี่ยมันเป็นทั้งศิษย์ลูกศิษย์ ผมเชื่อว่าลูกศิษย์ของท่านมีเยอะ ต่อให้คนนั้นไม่ใช่ลุงพล พระท่านนี้ก็จะไปทำแบบนี้ครับ ถ้ารู้ว่าเขาไม่ผิดด้วยนะ ถ้ารู้ว่าลุงพลไม่ผิดแล้วมันเต็มใจที่จะไปช่วยนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวยุติเรื่องนี้ไว้นี่ก่อนนะครับ ยุติเรื่องนี้